เนื่องในโอกาสดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรง อาตมาภาพหลวงพ่อไฉน ฉันทสาโร ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัย คุณเทพยุดาเจ้า ครูบาอาจารย์ ในสากลโลก ขอบารมีแห่งองค์ พระเจ้าใหญ่สิงหนาถนาคนิมิต สังคนิมิต อีกทั้ง คุณพระคุณพระศรี รัตนตรัย คุณพระอาจารย์ คุณงามความดี ของอาตมาภาพที่ได้สั่งสม มาโปรด ได้โปรด อภิบาล รักษา ลูกหลานทุกๆคน ขอให้มีความสุขความเจริญ จะกระทำการสิ่งใดอันเป็นมงคล อันเป็นที่เจริญหูเจริญตาเจริญจิตเจริญใจ ขอให้มีส่วนได้ในกุศลต่างๆที่ข้าพเจ้าได้กระทำมา ตลอดปี กระทำการสิ่งใด ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกประการเทอญเจริญพร
สาธุ